ล่าสุดก็มีการเผยออกมาจากผู้นำยูเครนนะคะ บอกว่าสหรัฐเนี่ยจะตอบแทนยูเครนนะคะ ด้วยการซื้อโดรนชุดใหญ่ เพื่อที่จะเอาโดรนนั้นเนี่ยไปไว้ใช้ในกองทัพของสหรัฐค่ะ โดยเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนได้เผยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ The New York Times ขออภัยค่ะ The New York Post นะคะ โดยระบุว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยกำลังพิจารณาข้อตกลงชุดหนึ่งอยู่ ซึ่งในข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยก็มีเรื่องที่สหรัฐจะซื้อโดรนที่ได้รับการทดสอบในสนามรบจากยูเครน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยูเครนเนี่ยซื้ออาวุธจากสหรัฐ นอกจากนี้ค่ะยังได้ระบุว่าการเจรจาครั้งล่าสุดระหว่างเขากับทรัมป์เนี่ยมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการช่วยกันเสริมเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศ และยูเครนเองเนี่ยก็พร้อมจะแบ่งปันประสบการณ์ในสนามรบให้สหรัฐแล้วก็ชาติพันธมิตรในยุโรปแล้วก็อื่นๆด้วย การเปิดเผยเรื่องนี้ของผู้นำยูเครนนะคะก็มีขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับที่รัฐสภาสหรัฐกำลังพิจารณางบประมาณแผ่นดินปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะซื้อโดรนจากยูเครนจริง โดยคำของงบประมาณด้านกลาโหมของสหรัฐในปีหน้าเนี่ยมีการเพิ่มงบในเรื่องของการซื้อโดรนขนาดเล็กรวมอยู่ด้วย คำถามคือทำไมสหรัฐถึงสนใจโดรนของยูเครน ซึ่งส่วนนี้นะคะก็ถูกมองว่ามันเป็นเพราะว่าได้เห็นแล้วว่าในสงครามยูเครนเนี่ยโดรนมีประสิทธิภาพมากในการรบแบบที่ใช้ต้นทุนต่ำนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพสูง โดยปัจจุบันเนี่ยโดรนมีบทบาทอย่างมากในสนามรบของยูเครนค่ะ มีทั้งเรื่องของโดรนอากาศยาน โดรนเรือ แล้วก็โดรนภาคพื้นดิน ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ รายงานระบุว่ามีการใช้ยานพาหนะภาคพื้นดินไร้คนขับ หรือ ยู จี วี ซึ่งเป็นโดรนภาคพื้นดินของยูเครนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาโดรนประเภทนี้ก็บอกว่ามันสามารถช่วยลดปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนหรือสูญเสียกำลังพลของฝั่งยูเครนได้ ยู จี วี เนี่ยคือหุ่นยนต์ภาคพื้นดินที่ควบคุมจากระยะไกลค่ะ สร้างขึ้นก็เพื่อปฏิบัติภารกิจทางทหารโดยไม่ทำให้ทหารเนี่ยต้องเสี่ยงอันตรายโดยตรง มีหลากหลายรูปทรงแล้วก็ขนาดนะคะ ตั้งแต่ยานลำเลียงขนาดเล็กที่มีสายพาน ไปจนถึงยานเกราะสามารถที่จะติดตั้งเครื่องมือเซ็นเซอร์อาวุธหรืออุปกรณ์การแพทย์ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าไปทำภารกิจอะไรนะคะ ยูเครนเนี่ยใช้โดรนภาคพื้นดินเข้ามารบเป็นครั้งแรกนะคะ ย้อนกลับไปก็คือเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ โดยกองพลทหารราบของยูเครนได้ใช้พวกมันในการสู้รบที่แคว้นคาคีฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน แล้วพอทดสอบในสนามรบจริงเนี่ยว่าได้ผลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ผลิตของยูเครนก็เลยเดินหน้าพัฒนาโดรนภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกองกำลังยูเครนได้เข้ายึดพื้นที่แล้วก็มีการปะทะกับทหารรัสเซียโดยรายงานระบุว่าไม่ได้มีการใช้ทหารราบที่เป็นคนเลยอาศัยเพียงโดรนแล้วก็ระบบหุ่นยนต์ติดอาวุธภาคพื้นดินเท่านั้น ยาคุบ ยานอฟสกี้เป็นนักวิเคราะห์จาก โอริก ซึ่งเป็นกลุ่มวิจัยข่าวกรองแล้วก็ความมั่นคงแบบ Open Source ของเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้ระบุกับสื่อในยูเครนนะคะบอกว่า ถ้าการพัฒนาเป็นไปด้วยดีเนี่ยอนาคตยูเครนก็อาจจะต้องการกำลังพลในแนวหน้าน้อยลงอย่างมากเพราะว่าโดรนแล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยจะเข้ามาแทนที่คนทั้งในด้านโลจิสติกการอพยพผู้บาดเจ็บแล้วก็การทำให้สนามรบดำเนินต่อไปได้ ทั้งนี้นะคะตอนนี้เนี่ยยูเครนกำลังเผชิญปัญหาหนึ่งนะคะก็คือปัญหาเรื่องของการขาดแคลนกำลังพลนะคะไม่ว่าจะมีการขยายเพดานอายุการเกณฑ์ทหารมากขึ้นขนาดไหนมีการเสนอเงินเดือนเพิ่มมีการเสนอสวัสดิการเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะคะแต่ปัญหาก็คือยังหากำลังคนได้ไม่พอก็เลยทำให้ยูเครนเนี่ยต้องไปทุ่มนะคะในเรื่องของการพัฒนาโดรนประเภทต่างๆมากขึ้นเพื่อที่จะให้รบนะคะแทนกำลังทหารที่ขาดแคลนอยู่ โดยยูเครนเนี่ยวางแผนนะคะว่าจะผลิตโดรนพิสัยไกลให้ได้ถึง สามหมื่น ตัวภายในสิ้นปีนี้ค่ะ แต่ถึงแม้ว่ายูเครนเนี่ยดูจะมีความก้าวหน้าในการผลิตโดรนนะคะเพื่อใช้ในสนามรบทดแทนกำลังคนที่ขาดแคลนเนี่ยแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะที่ เป็นข้อจำกัดของโดรนแน่นอนมันไม่สามารถที่จะป้องกันการโจมตีทางอากาศได้นะคะสิ่งที่ยูเครนต้องการนะในการป้องกันการโจมตีทางอากาศจากรัสเซียเนี่ยก็คือระบบ Patriot ของสหรัฐซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราได้ติดตามกันมาตลอดก็คือทรัมป์พูดถึงเรื่องของการจะส่งมอบจะจัดส่งนะคะ Patriot ให้กับยูเครนบอกว่าจะส่งให้ประมาณ สิบเจ็ด ระบบด้วยกันนะคะซึ่งแน่นอนความเคลื่อนไหวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสร้างความประหลาดใจอยู่พอสมควรเป็นการเปลี่ยนท่าทีหันมาสนับสนุนยูเครนที่ดูจะหนักแน่นมากขึ้นนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยด้วยนอกจากเรื่องความประหลาดใจในเรื่องท่าทีของทรัมป์ที่เปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆก็ไม่น่าประหลาดใจเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็นำมาสู่คำถามเหมือนกันว่าอ้าวแล้วสหรัฐเนี่ยจะไปหา Patriot ที่ไหนให้ยูเครนนะคะล่าสุดมันก็มี ความมีการเปิดเผยออกมาบางส่วนเช่นกันนะคะบอกว่าระบบ Patriot ส่วนหนึ่งที่จะให้ยูเครนเนี่ยจะมาจากการ การโยกโควต้าที่สหรัฐเนี่ยจะจัดส่งให้สวิตเซอร์แลนด์นะคะโดยเอามาจัดส่งให้กับยูเครนก่อนค่ะ โดยสำนักข่าว Swiss Info ของสวิตเซอร์แลนด์รายงานนะคะ บอกว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยได้แจ้งไปยังรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ว่าจะมีการเปลี่ยนลำดับการส่งระบบ Patriot จำนวน ห้า ระบบ พร้อมกับหัวรบ แพ็กทีที่สวิตเซอร์แลนด์เคยสั่งไว้ ส่งไปให้ยูเครนก่อน เนื่องจากว่ายูเครนเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้นะคะ ก็แน่นอนค่ะนี่จะทำให้สวิตเซอร์แลนด์ได้รับระบบ Patriot ช้าลง ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็บอกว่าสหรัฐยังไม่ได้กำหนดวันส่งมอบระบบ Patriot ชุดใหม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด โดยในตอนแรกเนี่ยสหรัฐต้องการส่งมอบระบบ Patriot ให้ได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบแปด การแถลงของรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ไปสอดคล้องกับถ้อยแถลงของฟรีดริช แมส นายกรัฐมนตรีเยอรมนีนะคะ ที่เมื่อวานเนี่ยบอกว่า Patriot เนี่ยน่าจะไปถึงยูเครนในเร็วๆนี้ ส่วนผู้นำกองบัญชาการกองทัพอากาศฝ่ายสัมพันธมิตรของนาโต้เนี่ยก็ระบุว่าสหรัฐกำลังเตรียมการแล้วก็ทำงานอย่างใกล้ชิดกับเยอรมนีเพื่อที่จะเตรียมส่งระบบ Patriot ไปให้ยูเครน ขณะเดียวกันค่ะนายกเยอรมนีเนี่ยก็ระบุว่ายูเครนเนี่ยจะได้รับอาวุธโจมตีพิสัยไกลในช่วงสิ้นเดือนนี้ ซึ่งอาวุธดังกล่าวเนี่ยเป็นอาวุธที่ยูเครนและก็เยอรมนีเนี่ยผลิตร่วมกันเพื่อป้องกันยูเครนแต่จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอาวุธพิสัยไกลที่ผู้นำเยอรมนีพูดถึงเนี่ยคืออะไร
Also auch mit Waffen die Ukraine auszustatten.
แต่ว่าในขณะที่สงครามนะคะในยูเครนยังดำเนินไปอย่างดุเดือดนะยังมองไม่เห็นว่าจะมีโอกาสที่จะเกิดการหยุดยิงในเร็วๆนี้หรือไม่เนี่ยนะคะแน่นอนว่ายุโรปนะคะซึ่งก็คือเป็นพันธมิตรของยูเครนเองเนี่ยแล้วก็อยู่ในภูมิภาคที่กังวลถึงความเสี่ยงนะคะเรื่องของการลุกลามบานปลายของความขัดแย้งก็ตื่นตัวนะคะว่าจะต้องหาทางที่จะป้องกันตนเองซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวจากเยอรมนีแล้วก็สหราชอาณาจักรนะคะได้มีการทำสนธิสัญญาทางการทหารร่วมกันซึ่งเป็นข้อตกลงนะคะที่น่าสนใจก็คือระบุว่าหากเยอรมนีถูกโจมตีด้วยอาวุธเนี่ยสหราชอาณาจักรจะเข้ามาช่วยค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเนี่ยได้เดินทางเยือนกรุงลอนดอนแล้วก็เข้าพบกับนายกเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษมีการลงนามในสนธิสัญญาทวิภาคีเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเราก็ยังจำกันได้ดีนะคะว่าในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอังกฤษแล้วก็เยอรมนีนี่ก็คืออยู่คนละฝั่งกันนะคะซึ่งสนธิสัญญาที่มีการลงนามเมื่อวานเนี่ยก็คือมีชื่อว่าสนธิสัญญาเคนซิงตัน เนื้อหาที่หลายฝ่ายสนใจนะเนื้อหาที่เด่นๆที่เป็นเรื่องเรื่องหลักเรื่องหลักเนี่ยนะคะที่คนสนใจก็คือเป็นเรื่องของข้อกำหนดเกี่ยวกับความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกรณีที่ถูกโจมตีแล้วก็เรื่องของโครงการส่งออกร่วมเพื่อที่จะรับออเดอร์ยุทโธปกรณ์ทางการทหารที่ทั้งสองประเทศผลิตร่วมกันก็อย่างเช่นนะคะการผลิตเครื่องบินรบ นายกเยอรมนีเนี่ยบอกว่าการป้องกันประเทศคือแก่นสำคัญของสนธิสัญญาฉบับนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเยอรมนีและสหราชอาณาจักรกำลังก้าวสู่บทใหม่อย่างแท้จริงหลังจากที่อังกฤษถอนตัวออกจาก อี ยู ในปี สองพันยี่สิบ ขณะที่นายกอังกฤษเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นโอกาสสำหรับยุโรปที่จะยกระดับการป้องกันประเทศและความมั่นคงร่วมกันเราลองไปฟังเสียงของผู้นำทั้งสองประเทศดูค่ะ
Sicherheit ist dabei der rote Faden, der diesen Vertrag durchzieht. Wir werden gemeinsam unseren Beitrag leisten, den euroatlantischen Raum zu schützen und zu verteidigen. Und in letzter Konsequenz sichern wir einander militärischen Beistand im Falle eines bewaffneten Angriffs zu. Wir tun dies im Einklang mit unseren Verpflichtungen in der NATO.
It sets in place the way of working that we can operate and are operating to increasingly um, uh, uh, as we speak, because um, I, I think it is important to appreciate just how closely our three countries now are working on these issues. We all see this uh, as uh, a responsibility, but also an opportunity for Europe to step up um, on defence and security and work more closely uh, together, and that's enshrined in the uh, treaty that we signed.